แล้ว ชุนลี่โฮเทล ที่เราจองเอาไว้
ชั้นอะไรล่ะสามไงครับรออะไรครับเอาอีกแล้วครับวันนี้
ชั้น 3 อ๋ออันนี้โปร่งมากอะค่ะเดินค่ะ
อันเนี้ย
นี่เดี๋ยวแวะดูตรงนี้ก่อนนี่ อันนี้ตอนเช้าเดินไปข้างหลังบ้านนี่ เป็น ทานอาหารเช้าค่ะเดินเลย
ใช่
ไหวไหมคะ
ไหวไหมครับสบายครับห้องพักสถานที่ดูดีมากนะครับเหมือนราชนิกูล เหมือน
<laughs>
มาบ้านไซทองไงก็ไม่รู้
ดีเนาะแสงแบบ ส่องลงมาถึงเนี่ย ถึงแล้ว303โห
สวัสดีครับเชิญครับ เป็นไงบ้างครับ
อ๋อสะอาดมากเลยเนาะ โอ้ยกว้างอ่ะ
ห้องพักเป็นไงบ้างครับ
สะอาดมากเลยค่ะ ที่ห้องน้ำ
อืม นี่
เปิดม่านเลยค่ะเปิดม่านหน่อย
นี่ เตียงใหญ่มากเลยครับลูกๆมาชอบแน่นอน
<laughs> เสียดายเด็กๆไม่ได้มา
เด็กๆมาชอบแน่นอน เด็กๆเด็กๆมาด้วยเตียงเล็ก
<laughs> เสียงเล็กไปเลย อ๋ออันนี้เปิดไปเจอเป็นตรงโถงเหรอ
ใช่วิวครับวิวแล้ววิวทางเดิน
วิวโถง
วิวทางเดินก็จะชมคนเดินที่เขามา
อ๋อ โอเคค่ะ จริงๆคือคุ้มมากเลยนะจอง
อ่า
ผ่าน Agoda ไทยเที่ยวไทย เฮ้ยไม่ใช่มั่วละเที่ยวด้วยกัน <laughs> เหลือเท่าไหร่นะ
อ๋อกับ
400นิดๆเองอะ ไว้มีเซฟด้วยนะคะ
อ๋อไม่มีน้ำเอออยากกินน้ำอ๋อมี ใส่ละ
<laughs>
นี่ว่าเข้าใจ
เดี๋ยวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเราพักๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวตอน ช่วงบ่ายเย็นเดี๋ยวเราพาออกไปทัวร์ต่อ อะไรคะเนี่ย
เป็นขนมผังเปี๊ยะค่ะ
อ๋อแต่ต้องอบร้อนๆเหรอคะ
ขนมพื้นเมืองของภูเก็ตใช่ อืม ให้ คนที่ว่าหลังคลอดอ่ะทานเขาจะเอาเจียวไข่ใช่ไหมอะแล้วก็เจาะรู
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาไข่หยอดลงไป
ไข่นกกระทาปะคะ
ไม่ใช่อะค่ะเป็นไข่ไก่
อ้าวหนูนึกว่าไข่นกกระทาหนูเห็นไข่แดงมันนี้เดี๋ยวอ๋อ
ไอ้นี่ไอ้นี่เอามาอบ
อ๋อแบ่ง
เอามาอบ
หมายถึง มาอบ
ใช่
ค่ะไม่หนูเห็นมันเป็นเล็กๆอะค่ะ
พี่ก็เลย ไข่นกกระทาค่ะตัวนี้เอามาอบเป็นไข่นกกระทาแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อ๋อ ให้แม่ที่ให้น้ำนม
คนพื้นเมืองกินจริงๆเขาก็จะเอาตีไข่แบบไข่เจียวนะคะไม่ต้องปรุงรสอะค่ะแล้วก็หยอดลงไป
ค่ะ
มาทอดด้วยน้ำมันงาใส่ขิง
อ๋ออุ้ย
ใส่ขิงสำหรับคนที่ว่าหลังคลอดกินแล้วมันจะได้เร่งน้ำนมเพราะว่าน้ำมันงามันร้อน
ค่ะแล้วก็ใส่ขิงแล้วก็ใช้เหยาะแม็กกี้อย่างเงี้ยเหรอคะที่เมื่อกี้ที่บอกไม่อ่าไม่ต้องเหยาะอ๋อ
อ่า ไม่ต้องเหยาะแล้วถ้าเกิดว่าทอดด้วยน้ำมันงาก็กินอย่างนั้นเลย
แต่ถ้าเกิดอย่างนี้ที่อบมาแล้วร้อนก็เหยาะแม็กกี้ลงไป
อย่างนี้เราก็ จะเหยาะก็ได้หรือว่าไม่เหยาะก็ได้
ไม่เหยาะก็ได้แต่เมื่อกี้หนูชิมอ่ะไม่ต้องเหยาะก็ได้มันแบบมันหวานมันเหมือนแป้งพายข้างนอกแล้วมันหวานหวาน
ใช่ อร่อย
หวานหวานแล้วข้างในมันจะแบบนุ่มๆหนึบๆอะค่ะ
อ่ามันกินได้สองแบบจะเหยาะก็มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง
ค่ะ อืมยาคู เอาไว้ให้นะคะอย่างอบขนมอย่างเงี้ย
เหนื่อยมากเลย ได้กลับมากินข้าวแล้ว จริงๆเมื่อเช้าไป ถ่ายรูปทำงานมาแล้วไหนๆก็มาแล้วเราต้องทำงานใช่ไหม
ไม่นี่คุณใจดีมากเลยนะอุตส่าห์รอ
เมื่อเช้า
นี่เพราะว่าตอนนี้กี่โมงแล้วจะ
เขา รออาหารนี่อาหารเช้า
11 โมงแล้วจริงๆอาหารเช้าหมดที่10 โมงนะ
นี่อาหารเช้าเขารอให้เรากิน เราทำงานมาเหนื่อย
นี่ก็ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยดูดิ
แต่ที่นี่ได้อย่าเพิ่งเลยนี่ทีเด็ด
ไหนปูกินปูสิ
นี่ครับ ปูนะครับ
แกงปู
อร่อยมาก ไข่ต้ม
อร่อยเหมือนเมื่อคืนไหม
โอ้ยอร่อยเหมือนเมื่อคืนเลย อร่อยเลยครับ นี่นี่นี่
นี่ ที่สำคัญนี่อันเนี้ย
นี่อันนี้ทีเด็ดนี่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 
ไม่มันมีอันนี้เขาทำมาให้ใหม่เลยมันมีไส้หวานกับเค็มเมื่อกี้ที่เขาชิมไปมันเป็นไส้หวานอันนี้เค็มใช่ไหม
ข้างในจะมีนี่นี่ดู
ไข่ชิม ชิมแค่ครึ่งเดียวนะ
ชิมเลยปะ
เพราะว่ายังไม่ได้ชิมเหมือนกันอันนั้นไส้เค็ม
ให้ชิมเลยปะ
เฮ้ยเบาๆ อร่อยไหมนั้นไส้เค็ม อีกอันหนึ่งไส้หวาน
ขอสูตรไปทำที่ร้านได้ไหม
ไม่ได้อีกอันไส้หวาน
เชื่อ
อร่อยเนาะ แล้วข้างนอกมันกรอบเหมือนแป้งพายเนาะแต่มีความหวานหวานมันๆเค็มๆเนาะ อันไหนอร่อยกว่ากันไส้หวานหรือไส้เค็ม
ทั้งคู่เลยอ่ะมันอร่อยอ่ะ
คนละแบบใช่ไหม
เอาอีกแล้ว
มีปลาทะเลนะอันนี้เป็นน้ำ ซีอิ๊วสูตรภูเก็ตนะ
นี่ปลามาไปทั้งปลามา
นี่เลือกตัวเล็กมาว่ากลัวกินไม่หมด นี่นี่อันนี้อันนี้นี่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 หายร้อนหมดแล้วตอนแรกเขาอุ่นให้ร้อน
ห่อหมก ห่อหมกห่อหมกชิมชิมชิม รับรองไม่มีปลาช่อนแน่ ใครจะเที่ยวมาเถอะที่นี่เลย อร่อยจริงอาหารคุ้มค่ามาก
เกินคุ้มเนาะ
เกินคุ้มเกินคุ้มจริงๆครับมาเลย อร่อยจริง
หอมน่ารักมากเลย
คือ
น่ารักหมดเลยทุกอย่างทุกสิ่ง
ใช่ คือทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยตอนนี้อยากกินให้หมดเลย อร่อยจริง
ดูดิ เห็นปะ
นี่ดูครับที่ไหนมีที่ไหน ดูนี่ คือพวกก็หาว่าโม้โม้ก็หาว่าคุย มันอร่อยทุกอย่างจริงๆนะ อร่อยเลยอาหารที่นี่ดีมากๆฟิน
อืม ไปกินร้านอาหารดีๆนะรสชาติความอร่อยอะยังไม่มั่นใจเลยว่าจะอร่อยได้ครึ่งของที่นี่เปล่า
ยำเย็น ใช่ ถูกต้อง
จริง
มาภูเก็ตต้องมาเลยนะ
ดูดิ อืม
อันนี้ถ้าจริงๆไม่เกรงใจเขานะโดน บอกก่อนเลย
นี่คือเกรงใจแล้วใช่ไหม
เกรงใจ
ไหนดูซิข้างในเป็นไส้อะไรหันมาสิ เดี๋ยวกันโฟกัสหน่อย เหมือนไส้เค็มไหม ตอนแรกนึกว่าอะไรรู้ไหม ตอนแรกนึกว่าไดฟุกุ
จะมีถั่ว
<laughs> บอกก่อนหน้านี้ไปว่าไดฟุกุแต่ไม่ใช่
มันมีถั่วๆข้างในอ่ะ
ใช่ไหม
อร่อยดีไอ้
นี่อันนั้นนะที่อยากกินรู้ปะที่เหมือนหยกมณีอ่ะ
นี่เหรอ นี่
อืม
เดี๋ยวขอชิมเลยมันมี2ลูกนะเราแบ่งกันคนละลูกแล้วกัน
ลุงนี้น่าจะกินให้หมดตั้งแต่ก่อนกลับมา <laughs> ไม่เหลือมาให้ชิม มันต้องอร่อยมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเห็นเม็ดสาคูอ่ะคือมันเป็นแบบสุกได้ที่มากอ่ะ ไม่เละเกินอ่ะ
ที่เด็ดอ่ะ
เนาะอย่าพอละ
ที่เด็ด
หยุดไหนๆก็มาดูไส้ใกล้
เฮ้ยสาคูมันจะเป็นเละๆใช่ไหมอันนี้มันกินแล้วมันจะแยกๆเป็นเม็ดๆอยู่อ่ะให้เรารู้สึกได้ถึงสาคูอ่ะ
ๆ หยกมณีมันจะเป็นยังไงเห็นไหม อืม
อร่อยอ่ะ
อันนั้นน่าจะเป็นอะไรอ่ะมันเหมือนเปียกปูนข้างล่างอ่ะแต่มันมีกะทิข้างบนใช่ไหม
ขอเทียม มันคือแบบเปียกปูนอ่ะ
แต่มันมีกะทิข้างบนใช่ปะเออเด็ดเนาะ
แต่ข้างบนมีง่ากะทิ นี่ข้าวต้มมัด
กินไม่หมดหรอกมั้ง
ข้าวต้มมัดอันนี้ข้าวต้มมัด อร่อยแบบเล็กๆอร่อยดี เยี่ยม กินกาแฟดีกว่า
ดื่มกาแฟโชว์หน่อยกาแฟก็อร่อยอ่ะมีให้เลือกหลายแบบมาก พูดแล้วเหมือนอวยเนาะไม่ได้อวยเลยเนาะ คือดีจริงค่ะ พอเถอะ หิวข้าว
พอละ บ๊ายบาย ว้าวนี่อะไรเนี่ย
อร่อยมากอ่ะกี้ชิมไปคำนึงละ
เป็นไงบ้าง
คือนี่เป็นคอเปียกปูน
ไหนขอดูเนื้อหน่อยขอดูเนื้อหน่อย
เนี่ย อืม
เศษซากปรักหักพัง เรียบร้อย เขาจะไม่ให้เราพักแล้วล่ะ
อืม จะบอกว่าที่เด็ดนี่
ไหน
น่าเกลียดอ่ะมันถ่ายไม่ได้มั้ง <laughs> ห่อหมกอร่อยมาก ห่อหมกน้ำยาปลาน้ำจิ้มหมูอร่อยทุกอย่างไม่มีอะไรไม่อร่อยจริง
ต้องมาปะ
ไม่ต้องมาหรอก
ที่เนี่ยต้องมาปะ
ไม่บอกใครหรอก
เอาไม่บอกใครหรอก
เก็บเอาไว้ อร่อยมาก
โอเค
ดีที่สุดในประเทศที่เราเคยเจอนะ
นั่นไงเยี่ยมใช่จริง
จริงจริง <laughs> เดี๋ยวค่ะ
ไม่ลืมของอะไรนะคะเดี๋ยว
ไม่ลืมค่ะถ้าลืมเดี๋ยวไว้กลับมาเอาอีกรอบ <laughs> อ๋อหนูว่าหนูดูดีแล้วไม่ลืม
งั้นลืมดีกว่า
อะไรอย่างนี้บางทีรองเท้า
ถ้าลืมเดี๋ยวจองตั๋วมาใหม่มาเอาอีกรอบ
นี่คือจงใจฮะจงใจที่จะลืม
<laughs> มันคือเรา น่ารักมาก
อย่าลืมมาที่นี่นะ
อืม
ชูลิ โฮสเทล
ชิลลี่โฮเทลน่ารักมากค่ะ
บ๊ายบาย เจอกัน
ขอบคุณค่ะ
อีกไกลเลยร้อนเลย
ขี่เลียบถนนนะคะขี่เลียบถนนหน้าทะเลอ่ะจะเป็นเส้นตรง แล้วก็มันจะมีเขียนบอกเลยขี่ให้สุดเลยค่ะ
อ๋อ ครับผมขอบคุณครับ
เที่ยวให้สนุกนะคะ
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ของเที่ยวแน่ๆ
มองไม่เห็นแล้วอะ
เราอยู่สักลึกลับเลย อ๋อ
แล้ว
นี่นะครับ ภูเก็ตมาริออตเมอรินบีช
ไปทางไหนอะ
ขึ้นข้างบนเลยดิ ลิมูซีน
รถ VIP
ลิมูซีนลิมูซีน
เป็นไงบ้างคะสวยไหม
โอ้โห
เนี่ยมันจะเป็นเหมือนอ่าวหาดส่วนตัวเลย
เป็นหาดส่วนตัวเลยครับ
คือจริงๆอะป่าตองอะมันจะดูเหมือนแบบเป็นหาดที่แบบคนเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าของที่เนี่ย มารินบีชมันจะดีตรงที่ว่าเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนอ่าวเวิ้งอ่าวคล้ายๆพัทยาบีชอะไรนี้เนาะ
เป็นหน้าหาดของตัวเองเลย
มันก็เลยจะทำให้ดูเป็นแบบ private ตรงนู้นมีบาร์
ข้างหลังยาก เหมือนลอยแน่เลย
เราเช็คเอาท์ออกมาแล้วนะคะ แต่ว่า <laughs> ถามทำไม
ง่วงนอนเลยอ่ะ
ตอนเช็คเอาท์เราเช็คเอาท์ late เช็คเอาท์ออกมาตอนประมาณเท่าไหร่ 4:30 พอดีทำของหายเลยออกมาช้านิดนึง
4:30
แล้วก็ผิดแผนด้วยว่าวันนี้ระบบ อะไรนะ
เที่ยวด้วยกันล่ม
เป๋าตังล่มมันไม่ได้เที่ยวด้วยกันอะเป๋าตังล่มหมดเลย
เออกระเป๋าตังค์ล่มเลยอ่ะ
ตอนแรกเราจะไปกินซีฟู้ดที่หาดราไวย์ก็เลยแบบไม่ไปเพราะว่า ไม่มี ตัวช่วยจะเปลืองงบประมาณจริงๆนี่ค่ะร้านนี้เราเลยพามา จงจำเริญซีฟู้ดเอ้ยไม่ใช่ จงจำเริญเหลาต้มยำ เป็นร้านที่อยู่ใน plan ตั้งแต่วันจันทร์ แต่ว่าวันจันทร์ร้านเขาปิด ก็เลยมาไม่ได้แล้วก็เลยได้โอกาสไหนๆระบบก็ล่มแล้วร้านนี้ไม่ได้ร่วมโครงการ เราเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็เลยมาร้านนี้เลยดีกว่า เขาเปิด2รอบนะคะ รอบเย็นจะเปิด5 โมงนี่เรามาถึงตอน 4:55 เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เอาไม่พูดเลยเหรอคะ
ไม่พูดแล้วง่วงนอนเลยครับตอนนี้
อาหารมาแล้ว มีอะไรบ้างคะ
นี่ดู จะบอกนี่
ปูผัดพริกเกลือ
บอกปูขาคั่วพริกเกลือกระเทียม ต้นหอม
อันนี้ต้มยำปลา
เยอะ ต้มยำปลา นี่ดู นี่ถ้ามันดิ้นได้มันดิ้นแล้วเห็นไหมนี่สั่นดิกดิกสดใหม่ขนาดนี้
ค่ะ
แซ่บ
อันนี้ค่ะปลาหมึกน้ำดำนี่หมึกไข่น้ำดำอันนี้เมนูพิเศษจะมีเป็นแล้วแต่ช่วง
นี้ ปลาหมึกน้ำดำหมึกไข่น้ำดำ นี่น้ำดำไหม สีออกเทาๆดำๆชิม
ชิม
ชิมปูก่อนเลย ของแห้ง อร่อยอ่ะ อีกแล้วเจออร่อยอีกแล้วอ่ะ
เข้มข้นใช่ไหม อร่อย บอกข่าวดีตอนนี้ระบบอ่ะ เราเที่ยวด้วยกันใช้ได้แล้ว <laughs> แต่ร้านนี้ใช้ไม่ได้นะ <laughs> ลาไวเรา
เสียตังค์เต็ม
อด
จ่ายเองเต็ม รัฐบาลไม่ช่วยอะไรเราอีกแล้ว
บอกใส่คือร้านนี้ดวงสมพงษ์กับเราจริงวันจันทร์ไม่ได้มาวันนี้ต้องมา
นี่
เคี้ยวเบาๆหน่อยค่ะ
โคตรอร่อยอ่ะ
เนาะเมื่อกี้อ่ะติดมือนิดนึงแอบชิม เข้มข้นมาก
นี่ปลาหมึกนี่เป็นตัว
หมึกไข่น้ำดำ
อยากรู้มากเลยว่ารสชาติเป็นยังไง
คำเล็กๆหน่อยคำเล็กๆหน่อย
อยากรู้ว่ารสมันเป็นยังไงเหมือนกัน
<laughs> ไม่เคยกินอ่ะ
ไม่เคยกิน
อันนี้มันเป็นเมนูที่อยาก
เดี๋ยวก่อน มันมีปีกเอาขอปีกออกก่อน
เขาเรียกว่า แกนกลางก้างกลาง
เนี่ย อ่ะมือแล้ว
<laughs>
มันไม่ออกไง เช็ดเอา
ล้างมือหรือยัง
อ่ะพร้อม นี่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 อ๋อมันมีไข่อยู่ข้างในนะนี่นี่
ก็มันหมึกไข่ก็บอกอยู่ว่าหมึกไข่
อ่ะน้ำดำ โอเครสชาติเป็นไงไม่รู้อะ
อ่ะอย่าลีลาค่ะเปลืองเวลา อร่อยปะคะสดใช่ไหมประเด็นคือต้องสดไง
มันเป็นผัดแบบจืดๆผัดแบบ
ไม่ก็มันเน้นความสดไง
เป็นผัดแบบความสดกินแบบสดๆอ่ะ
แล้วคือปลาหมึกสดไหมล่ะ
มีต้นหอมเด็กมีหอมหัวใหญ่
แล้วคือปลาหมึกสดไหมอะ
ผัดมันผัดหอมหัวใหญ่อ่ะสดอร่อยครับเยี่ยม
ชอบจานไหนที่สุด
ชอบทุกจานเลยอ่ะเหมือนกันหมดเลย
มื้อสุดท้ายก่อนกลับเดี๋ยวเราวันนี้ฝนยังไม่ตกปกติอะ5 โมงฝนจะตกแล้วนะเดี๋ยวกินมื้อนี้เสร็จมั่นไปปล่อยนิดหน่อยไม่หนักเท่า2
ตกแล้วเมื่อกี้
วัน กินเสร็จเดี๋ยวเราต้องแว้นไปสนามบินรอบ3 ทุ่ม สรุปว่า 900 บาทของเราคูปองก็เลยยังไม่ได้ใช้
จะไปหาไหม จะไปหันไม้ขาวมากเลย
ไปไม่ทันแล้วไปก็มืดละ โอเคบาย เราย้ายร้านมาแล้วเมื่อกี้เรามาจากตรงนู้น
ใช่ร้านมาอีกร้านหนึ่งไกลมาก ไกลไหม
เมื่อกี้จงจำเริญอยู่ตรงนี้ เดินวืบมา
อันนี้ โรตีมีชา
โรตีมีชามีป้ายอยู่ข้างหลังเดี๋ยวกัน เรามองไม่เห็น สั่งมาแล้วมีสองอย่างสั่งมาสองอย่างว่าอิ่มมากไม่ไหว
แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้สั่งชานะเพราะว่าเราไม่ไหวแล้ว
กินไม่ไหวอันนี้
เรากินอยากกิน
ลากันด้วยโอเอ๋วเลมอนน้ำผึ้ง
โอเอ๋วเลมอน
59หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ประมาณนี้59มั้ง
ราคากี่บาทนะ 59 บาทอ่ะนี่
น่าจะประมาณนี้แหละ
หรือว่านี่
แต่อันนี้ 59โรตีมะพร้าวหอมมากเลยอันนี้หอมมาก
โรตีมะพร้าวกินมะพร้าวหึงออกมาเลย
ไม่ มันจะมีโรตีมะพร้าวแล้วก็โรตีมะพร้าวสังขยาแต่ทีเนี้ยไม่รู้ว่าสังขยาเดี๋ยวกลัวหวานไปก็เลยให้เขาแยก
อือฮึ
ถ้าโรตีมะพร้าวอ่ะ50โรตี มะพร้าวสังขยา 59
และอันนี้นะครับอันนี้อะไรอันนี้เมนูอะไร
มี prop
อันนี้พ็อป <laughs> โอเค
ของร้านอาชีพ
ชิม เธอเอาช้อนมา ทายเลยว่ากินอะไร
เอาอาหารเข้าไปใกล้ๆหน่อยสิ
ทายซิว่ากินอะไรก่อน
เพจมันไม่เห็นไปใกล้ๆเลย
ทายซิว่ากินอะไรก่อน
โรตีสิ
ถูกต้อง เฮ้ย เจ๋งอ่ะ
มีโรตีทิชชู่น่ากินอ่ะแต่ว่าก็ไม่รู้จะไหวไหม
มัน ขอเลย หืม
หอมมะพร้าวเลยนะหอมไหม
จะบอกว่าอร่อยอ่ะ
เนาะ
อร่อยจริง
สังขยาไม่หวานเกินไปใช่ไหม
กำลังดีเลย
เออลืมเดี๋ยวลืมเมื่อกี้เดี๋ยวลืมบอกเมื่อกี้ค่าเสียหายร้านเมื่อกี้เท่าไหร่602 บาท
602 บาท
แต่ว่าเขามีอะไรนะคนละครึ่งใช่ไหมพอดีเราก็มีคนละครึ่งยังเหลืออยู่วันนี้ยังไม่ได้ใช้ก็เลยใช้ไป 150
เขาก็มี เราก็มี
<chuckles> แต่จริงเราอยากใช้เราเที่ยวด้วยกัน <chuckles> เหลือ900เต็มเลยยังไม่ได้ใช้อันนี้ก็เลยลดไป150เมื่อกี้นะ
เที่ยวด้วยกัน
เหลือ400เฮ้ย <chuckles> เนียนเลยนะ แต่จริงๆชอบโอเอ๋วเนาะอร่อยเนาะโอเอ๋วอะ
อร่อยนะ ใช่
เพิ่งเคยกินตอนมานี่แหละ
พอกินแล้วน้ำมันจะสดชื่นโดยการที่มันมีเลมอนเนี่ย มันทำให้น้ำสดชื่น เมื่อกินเลมอนเมื่อกี้เรากินอาหารมากินอันนี้จบ
ร้านนี้ก็มีคนละครึ่งนะคะแต่ว่าเราอะใช้สิทธิ์หมดแล้วเราต้องจ่ายราคาเต็ม
แล้วมันจะหายไปไหน
เดี๋ยว อันนี้เรากินเสร็จแล้วเราจะไปสนามบินจริงๆแล้วเดี๋ยวไปไม่ทัน
ลากันด้วย สนามบินละ ลากันด้วยอาหารของที่นี่มื้อสุดท้ายของการทริปนี้ภูเก็ต
นี่ร้าน
เราถึงสนามบินแล้ว กลับบ้านแล้ว
เราจะเข้าเกตเหรอ
เราเข้าเกตละ วันนี้ 3 ทุ่มตรง ไม่โดนเลื่อนแน่นอน